ที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำพัฒนาห่วงโซ่อย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะคะแล้วก็ยกระดับเป็นห่วงโซ่อุปทานใหม่นะคะโดยพัฒนามาเป็นตัวแบบตั้งแต่ต้นน้ำนะคะเรื่องจัดการวัตถุดิบกลางน้ำเรื่องกระบวนการผลิตนะคะเรื่องทางด้านบัญชีการเงินแล้วก็ปลายน้ำเรื่องทางด้านการตลาดนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาผลกระทบจากภาวะวิกฤตค่ะโดยจะได้เป็นตัวแบบเชิงธุรกิจเพื่อแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นตัวแบบเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการผลิตนะคะรวมถึงเรื่องวัตถุดิบนะคะเดิมนะคะจะมีการแกะเนื้อทุเรียนที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้มีการปนเปื้อนยีสต์ราแล้วก็แบคทีเรียและโตบาซิลลัสนะคะก็เมื่อแกะเนื้อทุเรียนเสร็จแล้วนะคะก็จะไปแช่ในห้องเย็นค่ะแล้วก็ทำการกวนนะคะใช้เวลาระยะเวลาในการกวน 2-3 ชั่วโมงนะคะจากนั้นก็จะทิ้งให้เย็นแล้วก็บรรจุ ในพลาสติกนะคะ มาเป็นกระบวนการผลิตใหม่นะคะก็จะมีการจัดการนะคะในการแกะเนื้อทุเรียนนะคะให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นก็คือไม่ให้ปนเปื้อนนะคะจากนั้นก็จะนำไปเก็บในห้องเย็นนะคะใช้เวลาในการนึ่งทุเรียนก่อนที่จะนำไปกวนค่ะเพื่อที่จะทำลายยีสต์ราแล้วก็แบคทีเรียนะคะโดยที่เราใช้การนึ่งประมาณ 20 นาทีด้วยอุณหภูมิ 100 องศานะคะจากนั้นจึงเอาทุเรียนนึ่งไปกวนนะใช้เวลาในการกวน 4-5 ชั่วโมงจนทุเรียนกวนแห้งนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือใส่กลีเซอรีนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ รักษาความชื้นเอาไว้นะคะ จากนั้นทิ้งให้เย็นค่ะแล้วก็จะไปบรรจุภัณฑ์